เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลย เราอาจจะไม่เคยเห็นในรถคันอื่นนะเขาเรียกว่า Music Light Mode นะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างจะเลื่อนลงสำหรับ เหมือนเป็นแบบว่า
โชว์เครื่องเสียงหน่อย
รถแห่แล้วกันสมัยนี้เขาเรียกรถแห่ มันจะมีการเล่นไฟรอบตัวรถ ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยจะมีการกระพริบ แล้วก็ จริงที่บอกว่าเรามีลำโพง 14 ตัวเนี่ยเรามีข้างใน
ครับ
14 แล้วก็มีข้างหน้าอีก 1 เป็น 15 ครับ
ตัวของแดชบอร์ดนะครับที่อยู่ในตัว L07 นั้น พอมาอยู่ที่รุ่น S นะครับ แดชบอร์ดหายไปแต่เขายิง Head Up Display ขึ้นไปที่กระจกเหมือนกันนะ ไอการที่แดชบอร์ดหายไปนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกเข้ามาควบคุมแสดงผลและสั่งงานจาก จอนะครับทัชสกรีนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในเรื่องของแบตเตอรี่พลังงานต่างๆคงเหลือต่างๆการแสดงผลอยู่ที่จอกลางทั้งหมดครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับวันนี้มีรถใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับตลาดรถจีนนั้นกำลังสู้กันดุเดือดเลยครับและวันนี้ครับ changan นะครับก็ได้ฤกษ์ที่จะนำรถยนต์ของแบรนด์มาจัดแสดงกับตัวของ changan ที่เรียกแบรนด์ตรงนี้ว่า DEEPAL นะครับกับ DeepalS07 และ DeepalL07 นะครับรถทั้งสองคันนี้แน่นอนครับจัดอยู่ในกลุ่มของรถไฟฟ้าทั้งในรูปแบบของ Fastback และในรูปแบบของ SUV ซึ่งมีพื้นฐานจากแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับทาง DEEPAL เขาเรียกแพลตฟอร์มนี้ว่า EPA 1 นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ จัดทำขึ้นมาสำหรับรูปแบบของรถขับเคลื่อนล้อหลัง แต่มีการกระจายสมดุลของน้ำหนักนะครับในรูปแบบ 50-50 เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะมีผลในเรื่องของความแข็งแกร่งของโครงสร้างด้วยแล้วก็เป็นโครงสร้างที่ออกแบบมาเฉพาะทางสำหรับรถไฟฟ้าเท่านั้น นอกจากตัวของโครงสร้างสำหรับตัวในรุ่น L กับ S นะครับจาก DEEPAL นั้นจะใช้โครงสร้างรูปแบบเดียวกันแล้ว ตัวของ ขุมพลังนะครับก็จะเป็นขุมพลังเดียวกันจะเป็นขุมพลังในรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกนะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ258 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่320 นิวตันเมตร ในส่วนของแบตเตอรี่ก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะครับ 66.8 กิโลวัตต์อาวนะครับตัวนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เป็นขนาดเดียวกันแต่ว่าระยะทางที่ทำได้แตกต่างกัน ในตัวของ L07 ทำระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้ 540 กิโลเมตรครับส่วน S07 ที่เป็นในรูปแบบของ SUV นั้นนะครับจะทำระยะทางได้อยู่ที่ 85 กิโลเมตรเท่านั้น เอาละครับท่านผู้ชมครับมันเริ่มที่รุ่น L กันก่อนเลย รุ่น L นั้นมาในรูปแบบของตัวถังที่เป็นสไตล์ fastback นะเป็นซีดาน fastback 4 ประตู ความยาวของตัวรถอยู่ที่ประมาณ4เมตร8นะครับ กว้างประมาณเมตร6โดยประมาณนะ รูปลักษณ์ของตัว L07 นั้น ผมว่าโฉบเฉี่ยวนะครับ ในเรื่องของเส้นสายความคมของเส้นต่างๆ ตัว LED นะครับ ตัวโคมไฟนั้นดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวเลย ไฟ LED ตรงนี้นะครับ เป็นในรูปแบบของ Full LED นะ ระบบต่างๆ ก็น่าจะตามมาทั้งหมด เพราะว่าสิ่งที่สังเกตเห็นตอนนี้จะมีเรื่องของเรดาร์ที่ติดอยู่รอบๆคันนะครับ ตัวรถนะครับจะเข้าไปโชว์ที่มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ไปดูรถจริงได้ ราคายังไม่รู้นะฮะ เปิดราคาจำหน่ายกันก็ไปรอที่งานเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ ฟีเจอร์ต่างๆนั้นนะครับ เท่าที่ได้เห็นนะครับ แล้วก็มีข้อมูลนะครับ จะมากับ ADAS ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของAdaptive Cruise Control ในส่วนของตัว Blind Spot Lane Keep Lane Departure ตัวเตือนถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert พร้อมกับเบรกมาให้ครบๆเลยนะฮะแต่detail ที่เหลือนอกจากนี้เนี่ยไว้รอเจาะกันอีกทีหนึ่งตอนที่มีโอกาสได้ไปทดลองขับแล้วกันนะครับ แต่รูปลักษณ์โดยรวมนะครับ ความคมของเส้นสายเนี่ยถือว่าแบบได้สันได้คมได้ดีมาก ล้อเป็น 19 นิ้ว ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ด้านบนหลังคา ด้านบนหลังคาเป็นหลังคาแบบ panoramic sunroof เป็นหลังคาแก้วนะครับ สวยงามทันสมัยเลย แล้วก็ตัวของที่เปิดประตูเขาจะซ่อนไว้ท่านผู้ชมครับ เรียบเนียนกับตัวของชิ้นส่วนประตูเลยนะฮะ แล้วก็นี่กุญแจนี่เก๋ไก๋มาเลยนะครับ คือระบบกุญแจแบบนี้รถไฟฟ้าชอบใช้ เพราะว่าพอเอาไปวางไว้ที่บริเวณคอนโซลกลาง ก็เหมือนเป็นสัญญาณที่รับเซ็นเซอร์กัน แล้วก็เดินระบบทั้งหมดนะครับ ขับเคลื่อนก็เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้น ระบบ system ทั้งหมดของตัวรถเนี่ยก็จะ on ระบบเต็มเลยคุณผู้ชมครับ ด้วยความเป็น fastback นะครับ ท้ายลาดแบบนี้ก็งดงามนะ ไฟท้ายระยิบระยับเลยครับ ภาพรวมแล้วไปคุ้นตากับสปอร์ตนะ รถสปอร์ตอยู่แบรนด์หนึ่ง ก็ดูคมดี ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ มีระบบเปิดปิดจากรีโมทด้วย นี่ดีอย่างครับ ในส่วนของความที่มันเป็น fastback เนี่ยนะฮะ พอฝาท้ายมันเปิดไปปุ๊บเนี่ย แล้วมันยกชิ้นกระจกขึ้นไปด้วยนะ ก็ทำให้ในเรื่องของสัมภาระต่างๆเนี่ย มันเข้าได้สะดวก เข้าได้ง่ายมากขึ้นนะฮะตัวของห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลัง ประมาณสัก 380 ลิตรโดยประมาณนะก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ รูปลักษณ์โดยรวมสอบผ่านนะครับเส้นสายคมดีนะสำหรับมุมมองที่ผมได้สัมผัสอยู่ในขณะนี้แล้วก็ความทันสมัยจากเส้นสายเนี่ยเรื่องดีไซน์เนี่ยผมว่าโอเคนะครับ คุณผู้ชมครับไปรื้อแคะแกะเกามา ข้างหน้าเนี่ยจากเครื่องยนต์สันดาปนะครับในอดีตวันนี้เป็นในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนาะพื้นที่ตรงนี้มันก็เลยเป็นพื้นที่ว่าง เขาก็เลยเอาไว้ใช้นะครับในการเก็บสัมภาระเพิ่มเติม70 กว่าลิตรนะฮะ71 72 ลิตรเนี่ยวางไปได้กระเป๋า ไซส์กลางๆนะครับยัดไปได้เลยนะฮะ แต่นิดนึงอ่ะเนี่ย มีเรื่องให้ผมติอีกละ ดูมันไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะ อันนี้แบบจะเป็นแบบสองขยักเปิดข้างในแล้ว ปึ้งเปิดได้เลยแต่พอเปิดปุ๊บนะ มันต้องมาปลด ตรงนี้อีกขยักหนึ่งท่านผู้ชมครับถึงจะเปิดฝาโปร่งมาได้ โอ้โห จุดของลำโพงนะครับก็จะวางเป็นสีเงินเข้ามาและสะดุดตาเลย นะครับไม่ค่อยเห็นแบรนด์นี้ในรถยนต์เท่าไหร่แต่หลังจากนี้จะเริ่มเห็นเครื่องเสียงแบรนด์นี้เข้ามาแล้วเพราะก็มีการพัฒนาต่อเนื่องในเทคโนโลยีหลายระบบรวมกัน นั่นคือแบรนด์ของโซนี่นะครับติดตั้งไว้เป็น เครื่องเสียงเป็นลำโพงที่มีซับวูเฟอร์มาให้ด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับตัดมาอีกครั้งตอนนี้ผมอยู่กับคุณปอนครับเป็น Product Engineer ของตัว
ครับ
DEEPAL ตัวนี้นะฮะ
ครับ
คือที่เชิญคุณปอนมาด้วยเพราะลูกเล่นเยอะและใหม่
อืม
มากๆใหม่ตรงไหนอ่ะผมเริ่มแง้มมานิดนึงตรงนี้ว่าหน้าจอมันปรับเอียงได้นะครับตามที่เราตั้งเลยรวมถึงกับพวกของช่องแอร์ไม่ได้ปรับ manual มือเองแล้วนะ เข้าไปปรับในนี้แต่มันไม่ยากคุณปอน 14.2 นิ้วใช่ไหมฮะใหญ่เบ้อเร่อเทอ
14.6 นิ้วครับผม
14.6 แล้วชอบอย่างนี้ว่าพอข้าวขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนมันบิดมาหาผมเองอ่ะ
ครับ อืมครับ
อันนี้มันทีเด็ดเลยนะฮะมันเล่นอะไรได้บ้าง
ก็ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเราจะมีกล้องที่จะคอยจับหน้าคนขับขี่นะฮะพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะบิดเข้าหาคนขับขี่เป็น
ครับ
priority แรกนะฮะ
อ่าฮะ
ก็แล้วก็รวมถึงโหมดที่บอกว่าเมื่อกี้ช่องแอร์เราจะปรับด้วยมือไม่ได้เพราะว่าเราเป็นไฟฟ้า 100% นะฮะก็จะมีการปรับให้เกิดการสวิงซ้ายขวาเหมือนจำลองลมธรรมชาติได้อันนี้เป็นข้อดีของเราเนาะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงโหมดที่เรามีเนี่ยเราจะมีโหมด Cinematic ต่างๆให้เราเลือกใช้เหมือนเป็น preset
อืม
ที่เราสามารถเซตได้นะฮะอย่างเช่น nap mode เนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการนับถอยหลังแล้วก็จะปรับสภาพรถเนี่ยให้เหมาะกับการนอนเหมือนนอนกลางวันนะฮะ เห็นไหมฮะ <laughs> เบาะก็จะเลื่อนลง
มีซาวให้ด้วย
มีซาวให้ด้วยฟังเสียงนก เสียงฝนก็ได้ครับผม
โอ้โห
เป็นอย่างนี้นะฮะ พอกลับมาที่เนี้ยก็จะมีโหมด Camping Mode Camping Mode ก็เป็นโหมดที่จะเหมาะสำหรับการแคมปิ้งนานๆ ก็จะตัดระบบที่ใช้พลังงานเยอะๆออกไป เพื่อให้เราสามารถใช้รถได้ในป่าในอะไรเงี้ยได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็ในโหมดเนี้ยก็สามารถใช้ V2L คือเสียบไฟออกไปใช้งานนอกรถได้เหมือนใช้เตาอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ครับ
โหมดต่อไปก็เป็นโหมด In Car Care ครับ โหมดนี้จะเป็นการมอนิเตอร์ในรถ
Camera is on.
โดยการเปิด กล้องในรถนะฮะ ก็จะเห็นกล้อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาไว้เผื่อสำหรับเรามีสุนัขหรือมีเด็กที่เรานั่งคาร์ซีทอยู่ข้างหลัง ก็จะมองเห็นลูกของเราตลอดเวลาที่เราขับรถ รวมถึงโหมดนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของ DEEPAL นะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์เวลาเราไม่อยู่ในรถเนี่ยเราสามารถกดเพื่อมอนิเตอร์ดูในรถได้ รวมถึงอาจจะมีการแจ้งเตือนเวลาเราลืม สุนัขหรือลืมลูกลืมเด็กไว้ในรถ มันก็จะมีการแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชันให้เรา
โดยการตรวจจับการสั่นสะเทือนอะไรอย่างนั้น
โดยการตรวจ จับการเคลื่อนไหวของกล้อง
กล้องอ๋อเคลื่อนไหวอืม
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึง อันนี้เป็นโหมดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลย เราอาจจะไม่เคยเห็นในรถคันอื่นนะเขาเรียกว่า Music Light Mode นะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างจะเลื่อนลงสำหรับ เหมือนเป็นแบบว่า
โชว์เครื่องเสียงหน่อย
รถแห่แล้วกันสมัยนี้เขาเรียกรถแห่ มันจะมีการเล่นไฟรอบตัวรถ ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยจะมีการกระพริบ แล้วก็ จริงที่บอกว่าเรามีลำโพง 14 ตัวเนี่ยเรามีข้างใน
ครับ
14 แล้วก็มีข้างหน้าอีก 1 เป็น 15 ครับ
หมายถึงว่าข้างนอกตัวรถข้างนอกห้องโดยสาร
ข้างนอกเรามีลำโพงอีก 1 ตัวฮะ
ไว้เพื่องานโชว์โดยเฉพาะอะไรอย่างนั้น
เพื่องานโชว์รถแห่อะไรอย่างนี้เลยฮะ <laughs> ใช่
<laughs> แจ๋วแจ๋ว โอ้โหแล้วภาพท่านผู้ชมดูภาพที่เขาเป็นโชว์นะ เจ๋งเลย อ่ะมีอะไรอีกยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ก็นี้ฮะ ก็จะมีโหมดอื่นๆอีกนะฮะ อย่างโหมด Privacy Mode ก็คือโหมดที่ตัด พวก การโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆ เพื่อ keep ความ privacy ของเราอยู่ในรถนะฮะ
อืมครับผม
รวมถึงโหมดที่เป็น climate control อันนี้ก็โหมดที่จะใช้ควบคุมสภาพอากาศให้เราเหมาะกับการ อยู่ในรถนานๆลดความหนาวเย็นให้มันแบบเหมาะกับการอยู่ในรถนานๆนะก็
ครับ
โหมดทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม
โอ้โหทึ่งกับแคมปิ้ง <laughs> ทึ่งกับ nap mode ตอนแรกผมก็ทึ่งแล้วนะไอตัวที่ว่า ปรับหน้าจอตอนเนี้ย มันไปไม่มีรัดใช่ไหมคุณบอล ไปที่
มีครับมีโหมดลัดก็คือเราลากหน้าจอลงมา จะมี
อ๋อ
Cinematic Mode ให้เลือกใช้ อืม ครับ
อืม โอ้โห ไม่ธรรมดา
อืม
แล้วชุดพวกนี้ก็คือเป็น wireless
ตัวนี้เป็น wireless charge เป็น fast charge นะครับ
ครับ
40 วัตต์ น่าจะสูงที่สุดแล้วที่มีในตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีแอร์ เป่าให้กับตัวมือถือด้วย เพราะว่าเวลาชาร์จ fast charge เนี่ยมันมือถืออาจจะเกิดความร้อนขึ้นมาได้ครับ
โอ้โห detail เยอะมากเลย
ใช่ detail เยอะมาก
ทีนี้จะถามคุณปอนนิดนึงว่าชุดเนี่ย
อืม
กับตัวของ S07 เนี่ย
ครับ
แบบเดียวกันเนาะ
แบบเดียวกัน แต่ว่าหน้าจอของ S07 จะใหญ่กว่าขึ้นอีกนิ้วหนึ่งเป็น 15.6 แล้วก็
จะ โอเค
S07 น่ะจะไม่มีตัวมิเตอร์ครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นดีไซน์ที่เราจะเหมาะกับสปอร์ตขึ้น S07 เนี่ยก็จะแสดงความเร็วเนี่ยอยู่บนหน้าจอ เดี๋ยวเราอาจจะไปดูที่รถคันนั้นได้ฮะ
ได้เลยได้เลยแต่
อืม
ลูกเล่นของเล่นต่างๆฟีเจอร์ต่างๆที่เราสาธิตเมื่อกี้เนี้ยมีเหมือนกันหมด
อืม คล้ายกัน มีเหมือนกัน มีเหมือนกันครับ แล้วก็ลูกเล่นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า
แต่
AI HUD นะฮะก็ จะเห็นว่า AI HUD เนี่ยถ้ามองตรงกระจกเนี่ยมันจะมีแสงสะท้อนขึ้นบนกระจกนะฮะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานร่วมกับ Navigation เวลาเราตั้ง Navigation เนี่ยว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะเกิดลูกศรขึ้นแสดงบนกระจกนะฮะรวมถึงมันจะมีการไฮไลท์รถข้างหน้า
โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค
รวมถึง คนเดินถนนด้วย เพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีปลอดภัยมากขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะอย่างเงี้ย
โอเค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 
ส่วน ในอนาคตเนี่ยมันสามารถจับป้ายจราจรได้ด้วย เพื่อ warning ว่าคุณขับรถเร็วเกินไปหรือเปล่าในมันจะอ่านป้ายจราจรให้นะฮะครับ
อืม โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นลิงก์กับพวกเบรกพวกอุปกรณ์ฟีเจอร์ต่างๆ
พวกฟีเจอร์ความปลอดภัยต่างๆของ ADAS ใช่ครับ
ของ ADAS ต่างๆอ๋อโอเค
ครับ
ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะเผยโฉมให้สาธารณชนพร้อมกันในงาน Motor Expo นั่นก็คือ DEEPAL ตัวของS07 นะครับ ตัวนี้แพลตฟอร์มเป็น EPA 1 เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าสนใจนิดนึงตรงที่ว่าจากตัวของ L07 เนี่ยที่มีความยาวของ body 4 เมตร8เศษๆนะฮะ พออยู่ในตัวของ DEEPAL ตัว S07 สั้นลงท่านผู้ชมสั้นลงเหลือเพียงประมาณ4 เมตร7เศษเท่านั้นแต่รูปลักษณ์เขาจะเป็นในส่วนของ SUV นะครับหลังคาเป็นกระจกแก้วเหมือนกันนะครับชิ้นส่วนจากข้างหน้ารถมีการปรับปรุงเล็กน้อยโคมไฟก็เป็นแบบเดียวกันแต่กันชนหน้ารวมถึงกับตัว fog lamp นะครับ รูปลักษณ์ต่างกันนะเรดาร์ต่างๆก็ไว้รอบๆเหมือนกัน ล้อจะเป็นอีกหนึ่ง จุดนะครับ ตัวของ L07 เป็น 19 นิ้ว ส่วนของ S07 นั้นลดขนาดลงมาเหลือเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ ท้ายรถงดงามไม่ต่างกันนะจากส่วนของ Fastback มาเป็น ดีไซน์รูปลักษณ์ แบบ SUV นะครับ สวยงามนะเส้นสายต่างๆเนี่ยไฟท้ายก็รูปแบบใกล้เคียงกัน คล้ายๆกันครับแต่ว่าตัวของจอตรงนี้นะครับขนาดจะใหญ่กว่า 14.6 นิ้วจะเป็นในส่วนของ L07 เนาะแต่ถ้าเกิดว่า อยู่ใน S07 เนี่ยจะเพิ่มมา 1 นิ้วนะครับแล้วก็ระบบต่างๆใกล้เคียงกัน อีกหนึ่งเรื่อง ที่ แตกต่าง ตัวของแดชบอร์ดนะครับที่อยู่ในตัว L07 นั้น พอมาอยู่ที่รุ่น S นะครับแดชบอร์ดหายไปแต่เขายิง Head Up Display ขึ้นไปที่กระจกเหมือนกันนะ ไอการที่แดชบอร์ดหายไปนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกเข้ามาควบคุมแสดงผลและสั่งงานจาก จอนะครับทัชสกรีนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในเรื่องของแบตเตอรี่พลังงานต่างๆคงเหลือต่างๆการแสดงผลอยู่ที่จอกลางทั้งหมดครับอันนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างไปนะครับอีกจุดต่างครับก็น่าแปลกใจนะความยาวของตัวรถในรุ่นของ S07 นั้นนะสั้นกว่า L07 นะ แต่พื้นที่ของห้องเก็บสัมภาระด้านหน้านะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับมอเตอร์อยู่ข้างหลัง ใหญ่กว่าของตัว L07 ครับตัวของ L07 นั้น71 ลิตรตัวนี้ทะลุ80 ลิตรครับกระเป๋าไซส์ใหญ่20 ลิตรใส่ได้สบายๆ ประตูไฟฟ้าครับท่านผู้ชมครับเจ๋งดีครับเพียงกดปุ่มประตูเปิดให้เลยครับ นี่ แล้วก็เบาะก็เลื่อนออกด้วยนะคือมันจะทำให้เข้าออกได้สะดวกมากขึ้นนะฮะ ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับไฮไลท์ทั้ง2คันจาก changan นะครับทั้ง DEEPAL ตัวของ S07 และ L07 รูปลักษณ์สอบผ่านนะเรื่องเส้นสาย คมเฉียบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวของฟีเจอร์ตัวของฟังก์ชันการใช้งานทันสมัยล้ำสมัยเลย สมรรถนะก็ตามสเปคที่แจ้งไว้ รายละเอียดอื่นๆของ changan ในตัวของ DEEPAL S07 และ L07 นะวันเปิดตัวจะแตกต่างกว่านี้ไหมก็ไปรอลุ้นนะครับและราคาจำหน่ายน่าสนใจมากน้อยเพียงใดก็รอกันอีกทีแต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมได้เห็นตัวจริงอย่างที่ผมเห็นเนี่ย จะน่าทึ่งและสนใจกับรถรุ่นนี้จาก changan กับ DEEPAL S07 และ L07 ครับ